เสียงดังฟังชัดด้วยครับ
เอาไปอันนี้หัวข้อการประหยัดเงิน
ก็จะก็ดังๆก็ดัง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 ก็ใจก่อนเข้าซื้อ
ข้อสอง
การการสั่งจ่าย
สาม
ลูกเสือเป็นผู้อดทน
สุขภาพการการเป็นเนื้อรักษาตัว
เนี่ยคือ
ทำอาหารเอง ลดการซื้ออาหารนอกบ้าน
ห้า
น้ำติดไฟเมื่อไม่ต้องใช้งาน
ข้อหก
ทำรายรับรายจ่ายประจำวัน
ข้อเจ็ด
กำหนดกำหนดค่าใช้จ่ายรายวันรายสัปดาห์
ข้อแปด
ซื้อของในวันที่เป็นโปรโมชั่น
เอออ๋อ นี่มัธยัสถ์ใช่ไหมโอเค เออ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 
นี่ใช้เงินพอควรแก่ฐานะครับข้อหนึ่ง
ใช้เงินเหมาะสมกับฐานะของตนเอง
เออ
สอง
พอกินพอใช้ในฐานะตนเอง
เออ
สาม
ซื้อของให้เหมาะสมกับครอบครัว
เอาบอกนั่นดิเอาหมดแล้วบ่เอออ่ะอ่ะอ่ะเอออ่ะจบ เอานี่ล่ะ
เบาอยู่ครับ
ว่าแล้วบ่
ชิเบาอยู่ครับ
อ๋อ เออเออเอออ่ะอ่ะต่อ
ใช้จ่ายอย่างระมัดระวังหรือเอ่อสปริงแคฟูรี่ครับ
เออ
เรื่องใช้จ่ายไม่เอาเงินไปใช้เล่นการพนัน
อ่า
สองใช้จ่ายเงินไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปสามซื้อแต่ของที่จำเป็นจะต้องใช้
อ่า อืม
สี่รู้จักประหยัดอดออมห้าใช้เงินเกินตัว
อืม จบ
จบแล้วครับ
ไม่หมอนี่คือเอาหลายดิ <laughs> ไม่คือคนเหรอจบแล้วมันนี่